สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ได้มาใหม่นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ รุ่น100ปีนะครับ นอนกล่องนะครับเดิมๆ แต่เขี้ยวหักนะครับ เสียดายมากเลยครับ กล่องมีเก๊ด้วยนะครับ กล่องเก๊นะครับ สังเกตตรงปี22นะครับ เนี่ยเลข22ไทยนะครับ หางนะครับ จะนี่นะครับ หางนะครับ จะเขียนอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บมาอย่างนี้ปึ๊บหางแบบจะเอ็น45องศานะครับ ไม่ตรงขึ้นนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ กล่องนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์รูปเหมือนนะครับ รูปเหมือนสมเด็จนะครับ โห ตายางชัดเจนนะครับ ตายางชัดเจนนะครับ รูปเหมือนก็แบ่งหลายบล็อกหลายพิมพ์อีกนะครับ รูปเหมือน อย่างเช่นบล็อกหน้าเล็ก หน้าใหญ่ ห่วงลึก ห่วงตื้น ก็แบ่งแยกบล็อกกันไปนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ เป็นหน้าใหญ่ห่วงลึกนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ใบหน้าติดชัดนะครับ มีแป้งขนแมวปัดสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับห่วงลึกแท้ดูง่ายเลยนะครับ แบบนี้ ขอบข้างครับ100ปีเกเยอะมากเลยนะครับโหดูตายางครับ ตายางชัดเจน มีมวลสารด้วยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สากลนิยมยอมรับนะครับ ถ้าเป็น100 ปีนะครับ นิยมเลยก็มีพวกเส้นด้ายนะครับ ตอใหญ่ ไข่ปลาเรือนบล็อกแรกบล็อกสอง เส้นด้ายลึก เสียนโตเต็มพิมพ์ไม่เต็มพิมพ์ รูปเหมือน แขนกลม พิมพ์คะแนน มีประมาณ 10 รุ่นนะครับ ที่เล่นหากันนะครับ ส่วน100 ปีที่ ถามว่าพบเจอน้อยไหมพบเจอน้อยครับ แต่ยังไม่เล่นกันนะครับ ก็มีพวก เสียนรูปไข่ พิมพ์ลึก อกใหญ่ ซุ้มติ่ง เป็นต้นนะครับ คือยังราคาหลักร้อยนะครับ ถามว่าแท้ไหมแท้ครับ ถ้าเจอก็ จับต้องได้นะครับ ไวขึ้นคอได้นะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องรุ่น2เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเบญจภาคียุค2เลยนะครับ จักรพรรดิพระเครื่องเลยนะครับ สมเด็จวัดระฆัง พิธีปลุกเสกดีนะครับ ไปถ่ายภาพสตูมานะครับ ก็ใครสนใจนะครับ อยากขอดูภาพในสตูนะครับ ก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เข้ามาพูดคุยได้นะครับ หรือเข้ามาสอบถามราคาถามอะไรทักมาได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับ จัดหน้าตาชัดเจนนะครับ รอยปัดสวยๆนะครับ รอยขนแมวนะครับ นี่ จมูกไม่โดนเลยนะจมูก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปของสมเด็จวัดระฆังนะครับ 100 ปีนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ มีพร้อมกล่องนะครับ แต่กล่องเขี้ยวหักนะครับ เขี้ยวหัก กล่องแท้นะครับ กล่อง อย่าลืมนะครับ กล่องนะครับ ถ้าเลข2นะครับ เลข2ไทยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเลข2ไทยเป็นแบบนี้นะครับ กล่องเก๊เลยนะครับ ของเก๊เลยนะครับ เลข2ไทยของแท้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้แล้วก็ม้วนจะช้าๆนะครับ ถ้าเอ็นแบบนี้คือไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ก็สนใจนะครับ ก็ทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีอนาคตนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ก็ฝากพี่ๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ